รู้ไหมว่าก่อนจะมีสีที่เราใช้กันทุกวันนี้ มนุษย์เราเริ่มทาสีมาตั้งแต่ สี่หมื่น ปีก่อน มนุษย์ใช้ดิน หิน และแร่ธรรมชาติ เช่น โอเคอร์ ชาโค บดผสมกับน้ำหรือไขมัน เพื่อวาดตกแต่ง บอกเล่าเรื่องราวบนผนังถ้ำ ต่อมาสีถูกใช้ปกป้องบ้าน เรือ และเครื่องมือต่างๆ จากการสึกกร่อน จนกลายมาใช้สารเคมี เมื่อเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม สีถูกผลิตในปริมาณมาก สูตรถูกพัฒนามากขึ้น พร้อมกับการใช้สารเคมีมากขึ้น และอันตรายต่อสุขภาพมากขึ้นเรื่อยๆ แต่แทบไม่มีใครถามในตอนนั้น สีที่อยู่รอบตัวเราส่งผลอะไรต่ออากาศที่เราหายใจ จนกระทั่งแบรนด์ Benjamin Moore เริ่มตั้งคำถามและบุกเบิก คิดค้นและผลิตสี Zero วี โอ ซี หรือสีที่ไม่มีสารระเหยอันตราย ไร้กลิ่นฉุน ด้วยเทคโนโลยี Gen X ที่ให้ความปลอดภัย แต่ยังคงควบคุมคุณภาพให้ดีที่สุด เพราะการเลือกสีไม่ควรเป็นแค่เรื่องเฉดสี แต่คือการเลือกอนาคตของบ้านเรา เลือกแบรนด์ที่เป็นผู้นำนวัตกรรมสี เลือก Benjamin Moore